ดีท็อกตามท้องตลาดเยอะแยะ ไฟเบอร์มากมาย กินทีไรปวดท้องทุกที สรุปมันดีท็อกหรือเป็นยาถ่ายกันแน่นะ ไม่กล้ากินเลยค่ะ ใครมีประสบการณ์แบบนี้บ้าง คอมเมนต์มาหาอ้อยตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ เธอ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 รีวิวจริงขายสุ่มวันนี้คะอ้อยจะมาแนะนำรีวิวของน้องหวานค่ะ ได้ทานตัวดีท็อกของเรา และ happy มาก เพราะว่าลดน้ำหนักไปได้อีก 2 กิโลกรัม
ที่ได้ลองทานบีกรีนนะคะ
อืม
ก็ ตอนนั้นลองทานเป็น1อาทิตย์ ประมาณ1อาทิตย์ก็เห็นผลเลยค่ะตามจริงเห็นผลตั้งแต่วันแรกเลยก็คือมีการขับถ่ายที่แบบคล่องขึ้นมาก
อืม
ไม่เคยได้รับสัมผัส moment แบบนี้เลยค่ะ
เฮ้ยมันฟินไหมมันฟินไหม
ฟินมากก็คือ smooth มากเลย แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็คือพุงอะค่ะ ยุบลงแล้วก็การขับถ่ายคล่องขึ้น
อืม
แล้วก็มีน้ำหนักลดลงด้วย2กิโลค่ะ จากเมื่อก่อนนะคะอยู่ที่
เฮ้ ย
5.4 ใช่ค่ะตอนนี้ก็คือล่าสุดเหลืออยู่
สุดยอด
52.2 กิโลค่ะ
โอ้โห
เป็นไงล่ะ ความรู้สึกเบาสบายหลังถ่ายตอนเช้า สมูทตี้มากเลยค่ะดีท็อกดีกรีนของเรานะคะ ไม่ใช่ยาถ่ายค่ะ เป็นตัวช่วยพุงยุบลดน้ำหนักกระชับสัดส่วน ยังไม่พอและช่วยล้างสารพิษในลำไส้ ระบบเลือด ระบบตับ และระบบขับถ่าย และยังช่วยดักจับแป้งที่เป็นไขมันใหม่ และช่วยเผาผลาญไขมันส่วนเกิน แค่นี้เอง ลดน้ำหนักได้แล้ว 2 กิโลกรัม ทานอย่างต่อเนื่องจะเห็นผลลัพธ์นะคะ ติดตาม TikTok ของอ้อยได้นะคะ อ้อย 44 ยังแจ๋วค่ะ และ add ไลน์ของอ้อยนะคะ คลิกลิงก์ตรงนี้นะคะ ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ค่ะ คลิกแล้ว add ไลน์เข้ามาทักทายมาได้เลยนะจ๊ะ